อ่ะ วันนี้เปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคนครอบครัว vivo เนาะเออเป็นไงบ้างครับ
ครับ จริงๆก็มีโอกาสได้เป็นครอบครัว vivo มาแล้ว1ปีครับก็ดีใจมากๆครับที่มีโอกาสยังได้เป็นครอบครัว
อืม
vivo อยู่ครับดีใจมากๆครับแล้วก็
เออ
vivo ก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็เป็นแบบอีเวนต์ออนไลน์เนาะวันนี้ได้ออกอีเวนต์แบบว่าได้เจอผู้คนเนาะคนเยอะเชียว
ใช่ใช่ครับจริงๆอีเวนต์นี้ก็ยังเป็นอีเวนต์ <laughs> อีเวนต์ปิดอยู่ครับผมก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับห่างหายไปจากการเจอผู้คนมาสักพักหนึ่งครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เจอผู้คน
ค่ะ คุณสมบัติเป็นไงบ้างครับลูก vivo รุ่นนี้
รุ่นนี้ใช่ไหมครับก็คือมีความชัดของกล้องเนี่ยครับคือที่สุดแน่นอนครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยคือพลาดไม่ได้จริงๆครับ
วินชอบถ่ายรูปไหมครับ
ชอบครับ
อ่า อ่ะฝากแฟนๆที่สนใจอยากเปลี่ยนมือถือเนาะมาใช้แบบ
ครับ
นวัตกรรมนี้
สำหรับ อยากฝากแฟนๆด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหามือถือใหม่ๆนะครับหรือว่าอยากจะมีอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะครับก็ฝาก vivo V25 Series 5G ไว้ด้วยนะครับ
อืมอ่ะ
ใช่ครับก็
เป็นพรีเซนเตอร์คู่กัน
ครับก็ดีครับ
เออ
จริงๆมันมี
<laughs> ดีใจ
เป็นไง
ความเกรง
ครับ
พี่เฟิร์นสวยไหม
ไหมกับข่าวที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
อะไรนะฮะ
มันมีความเกรงไหมกับการที่ข่าวมันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วได้เจอเขา
ไม่ครับไม่ครับไม่ได้เก่งอะไรครับก็ดีใจที่มีโอกาสได้อู้
เลิศ อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยว
ก็คือไม่ได้คุยเรื่องข่าวอะไรกันเนาะวันนี้
ครับ ไม่มีเลยครับ
คือก่อนหน้านี้
ถ้าพี่เฟิร์นเราคุยอะไรกันบ้างแป๊บแรก
อืม
ถามว่าพี่กลับกี่โมงครับ
อ่า
<laughs> วันนี้อะครับ
เพราะว่าเรารีบ
<laughs> ครับเดี๋ยวเราต้องรีบบินไงวันนี้เราบินวันนี้เราบิน
เออ แต่ว่าอย่างตัวของวินเองตกใจไหมก่อนหน้านี้ที่แบบจู่มีข่าวมีชื่อเราโยงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยลูก
ที่อยู่โยงมา
ก็งงมากกว่าครับแปลกใจมากกว่าครับก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ
อืม อ่า
แล้วเจอตัวจริงพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักผมเคยเจอพี่เขาอยู่แล้วครับ
ตอนอีเวนต์ออนไลน์
เคยเจอมาก่อนแล้วครับผม
เออ
ได้แซวอะไรกันไหมพี่ใบเขาแซวเราเยอะไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่แกล้ง
ในมุมของวินพี่ใบเป็นคนยังไงบ้าง
พี่ ในมุมของผม
ใช่
ครับก็สวยน่ารักครับผมแล้วก็ดูเป็นคน friendly ครับผม
เป็นเหมือนที่คิดไหมคะ
เออตัวจริงกับ
เพราะในจอเขาดูเป็น
นางเอก
ในจอ
นางเอกแต่นอกจอเขาจะเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ <laughs> ไม่เขาก็สวยน่ารักนะครับทั้งในจอและนอกจอครับ
เออ
อืม
เราไม่ได้โดนแกล้งรับน้องอะไรเนาะ
ยังเลยครับยังไม่โดนยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ยังไม่โดนอิทธิฤทธิ์อะไร อ่าโอเค
จริงๆเราได้คุยกับที่ไบร์ทไหมครับว่าเอออยู่ดีทำไมเราสองคนถึงโดนโยงไปว่า
ทั้งคู่เลยโดนทั้งคู่
สรุปแล้วบอลไหนกันแน่
ไม่ได้คุยเลยครับก็คือจริงๆเราก็เราแค่งงกับข่าวเฉยๆเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืมอ่ะอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวต้อง
บินแล้ว
บินไปต่างประเทศ
ใช่ครับ
ไปทำงานที่ไหนครับลูก
ญี่ปุ่นครับ
อ่าก็คือตามจากเพื่อนเซตเมื่อคืนไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ตามกันไปครับผมก็
เป็นแฟนมีตติ้ง
ใช่เป็น fan meeting ครั้งแรกเลยของผมด้วยแล้วของพี่ๆท่านอื่นด้วยครับผมที่จะได้เจอแฟนๆชาวญี่ปุ่นแบบว่าต่อหน้าตัวเป็นๆครับ
อ่า อืม
ในรอบกี่ปี
ในรอบกี่ปีใช่ไหมครับจริงๆคือตั้งแต่
ที่ได้ออกไป
น้องไปไอ้นี่
อ๋อต่างประเทศไปมาแล้วครับ
ไปเดินแบบ
ไปมาแล้วครับ
ไม่ถึงแบบแฟนมีตอะไรอย่าง เงี้ย
fan meet fan meet
แฟนมีตนี่เป็นครั้งแรกเลยครับเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ไปเจอแฟนๆชาวต่างชาติ
ครั้งแรก
ความพร้อมไม่มีแค่ไหนต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมชุดครับเตรียมกระเป๋าไป
พี่ตกใจนึกว่าเตรียมพาสปอร์ต
<laughs> เต็มใจ <laughs> มันจะมีโชว์ก็คือซ้อมจากฝั่งไทยไปเรียบร้อยแล้วมีโชว์พิเศษอะไรให้คนญี่ปุ่นบ้าง
ใช่ครับก็ มีคุยกันตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างมีโชว์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปลองแบบว่า blocking กับเวทีจริงครับเดี๋ยว
อืมอืม
ไปถึงแล้วเดี๋ยวไปลอง
คิดว่าจะเด็ดไหมคะที่เราจะไปโชว์แฟน
อืม
คิดว่าพลาดไม่ได้ดีกว่าพลาดไม่ได้เพราะเป็นครั้งแรกด้วยครับ
อืม ตื่นเต้นไหมคะพี่วินเพราะว่าได้เจอแฟนๆต่างประเทศที่เรียกว่าที่เป็นการ fan meet มี reaction กันจริงๆเงี้ยมี interaction กัน
อืม ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าคือเราก็มีเรียกว่ามีแฟนๆชาวต่างชาติติดตามเรามาสักพักหนึ่งแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่แบบว่าได้เจอกันต่อหน้า ตัวเป็นๆกันเลยสักทีครับผมก็ตื่นเต้นอยากเจอครับ
อืม
กี่รอบคะ fan meet
อะไรนะฮะ
กี่รอบนะคะ
กี่รอบ
สองรอบครับ
fan meet สองรอบ
สองรอบครับ
แล้วหลังจากนี้ก็จะทยอยทยอยไปประเทศอื่นๆเรื่อย
ใช่ใช่ใช่ครับหลังจากนี้ก็คือมีโอกาสที่สามารถประเทศเริ่มเปิดมากขึ้นแล้วก็สามารถแบบบินไปต่างประเทศได้ครับ
ๆอืม อ่า
อีกเรื่องนึงที่เราถามความสัมพันธ์กับคุณพีพี เพราะว่าในคลิปที่หลายคนตัดมาว่าเขาชอบอำเราชอบแกล้งเรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับพี่พี ครับ ก็เดี๋ยว
มีความในใจด้วยดูหน้าสินะ
คือเราก็พยายามจะต้องคิดแล้วว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะอำอะไรเขาบ้างดีครับผมเพราะว่ารู้สึกเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเลย
อ่าเอาคืนเหรอฮะ
จริงๆมันทัน
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาคืนหน่อยเอาคืน
จริงๆมันทันเขาไหมเวลาเขาแบบว่าพอพิธีกรโยนมาเขาสามารถโยนให้เราได้เลย
ครับก็ถือว่ายังไม่ได้ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับเพราะปกติบางทีเราแบบว่าไม่ได้ทำงานกันบ่อยอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าแบบโอเคเขาคงแบบไม่ได้กล้าโยนมาให้เราขนาดนี้แต่ว่าพีพีก็แบบ
เออ
โยนมาให้ผมเลยเดี๋ยวผมต้องจัดการละ
ซึ่งมันมีหลายครั้งมากแล้วนะ
<laughs>
มันหลายอีเวนต์มากแล้วก็หลายงานมาก
ครับก็เป็นสไตล์เขาก็น่ารักดีครับน่ารักเป็นเพื่อนคือเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยครับเราเป็นเพื่อนกันปกติอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
ก็คือไปถือเป็นการละลายพฤติกรรมด้วยไหมในการทำงานให้เราแบบว่า relax ขึ้นเขาเลยแกล้งเราอย่างนี้หรือเปล่า
อาจจะครับอาจจะด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรครับกันเองกันเองอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยเหมือนทำให้คนอื่นผ่อนคลายไปด้วย
อืมจริงๆพอหลังกล้องเขาเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
เป็นเขาก็เป็นนะ <laughs> จะพูดว่ายังไง
เป็นคนน่ารักอย่าง
เขาก็น่ารักอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
แสดงว่าเราก็เตรียมเอาคืนถ้าแบบว่าถ้ามีอีเวนต์หน้า
เอาคืนแน่นอนเดี๋ยว
เอาคืน
ดูเราเหมือน
ผมเตรียม
แน่นอน
ครับแค้นใจเนอะ
เดี๋ยวผมเตรียมไว้ผมเตรียม
เออ
แต่จะต้องคิด
ต้องมีสมุนไหมต้องมีแบบว่าลูกมือมีแบบเพื่อนร่วมอุดมการณ์อย่างนี้ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยวคิดก่อนครับว่า
แผนอาจจะต้องซับซ้อนนิดนึงไหม
นั่นน่ะสิครับ
วินมีความกังวลมาเพราะด้วยความที่เขาเหมือนแบบว่าสมองเขาคิดเร็วแล้วเขาไปก่อนเลย
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะครับเดี๋ยวเราต้องเร็วอ่ะโอ้โหดูเหมือนเป็นการแก้แค้นอะไรสักอย่างที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เพราะว่าคลิปที่มันตัดมาเหมือนเราโดนกระทำตลอดเหมือนวินก็เออเหวอตลอดเวลา
เอาเหรอครับเหรอครับเหรอครับ
น้องวินถามถึง
ก็
คอนเสิร์ตที่ประกาศอะค่ะไบร์ทวินสิ้นปียังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ สิ้นสุดการรอคอยครับในที่สุดก็มีคู่
อืม
คอนเสิร์ตคู่ครับผมก็ดีใจครับแล้วก็คือตอนนี้เราก็ เริ่มเตรียมตัวแล้วนะผมก็พยายามคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมเพลงอะไรดีเตรียมโชว์อะไรดีครับผม
อืม ตอนนี้ official แล้วใช่ไหมคะพี่วินสถานที่จัดอะไรต่างๆเออวันไหนยังไงครับลูก
ไม่เชื่อแล้วใช่ครับใช่ครับประกาศแล้ว วันที่
<laughs>
อ่ะลืม
ยี่
ชอบในสายตาที่ส่งกันแล้ว
ไม่ผมจำได้ว่าประมาณ20กว่าๆนี่ก็คือ 24นะครับ24ธันวาคมนี้นะครับฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตคู่ไบร์ทวินครับ
เออ ค่ะ
แสดงว่าเราจะได้เห็นวินเต้นมากกว่าที่ผ่านมา
อ่า
โอ
พี่คาดหวังแล้วนะ
้อย่าคาดหวังอย่าคาดหวังอย่าคาดหวัง <laughs> เดี๋ยวกดดัน
ช่วงสักนิดช่วงระหว่างนี้ต้องไปเตรียมเรียนเต้นเพิ่มไหม
เดี๋ยวกดดัน เรียนครับจริงๆคือผมเรียนพยายามเรียนให้มากที่สุดเลยอาทิตย์หนึ่งเรียนประมาณแบบ 4-5 ครั้งเลย
อืม
ดีขึ้นไหมคะ
แต่คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำ
ให้ครับดีขึ้นอ่ะให้มันดีขึ้นหน่อยครับให้มันดีขึ้นหน่อยฮะ
ดีขึ้นนะ
มัน feedback เป็นยังไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาที่เราเต้นไปหลายคนบอกว่าวินก็คือ step ได้แล้ว
ดีครับดีครับก็คือเราเป็นคอนเสิร์ตที่เราตื่นเต้นมากที่สุดเลยอันอีกอันหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราปกติเราไม่เคยแบบเต้นแบบคนเดียวแบบโชว์เต้นคนเดียวเลยครับแต่ว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้โชว์แล้วก็ทำได้ถือว่าโอเคถือว่าเราพอใจในระดับที่โอเค
อืม อืม
ระหว่างเต้นกับร้องมีความกังวลอันไหนมากที่สุด โอ้ดูทั้งสองอันเลยว่ะ
<laughs> ผมว่ามันพอๆกันนะฮะพอๆกันพอๆกัน
เออ แต่รอก็รอดแล้วแหละใช่ไหม
แต่หลายคนก็ชมไม่มีพัฒนาการ
รอดไหม
รอดแล้วรอดแล้วเออ
รอดแล้วรอดแล้วโอเค
กี่รอบดี เพราะมันน่าจะโซเอาตั้งแต่รอบแรก
ฮะ คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
คอนเสิร์ตปลายปี
นั่นน่ะสิครับก็อยู่ที่แฟนๆนะครับ
อ่า
อยู่ที่แฟนๆนะครับ
ถ้าเรียกร้องมาเยอะก็อาจจะมีการเพิ่มรอบ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอออ่ะพี่วิน
อ่ะขายคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตด้วย
ได้เลยครับฝากด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะครับกับคอนเสิร์ตไบร์ทวินนะครับสิ้นปีนี้นี่สิ้นปีนี้นะครับวันที่24ธันวาคมนี้นะครับ
อืมอ่ะพี่วินสุดท้ายแล้วสุขภาพลูกก่อนอันนี้ที่เหมือนเราทำงานหนักแล้วสุขภาพเราเหมือนมันทรุดอะไรเงี้ยพักผ่อนไม่พอตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ ครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับคือจริงๆเรามาเริ่มเขาเรียกว่าอะไรตระหนักถึงสุขภาพตัวเองเนี่ยตอนช่วงที่เราติดโควิดเรารู้สึกว่าโอเคสุขภาพเรานี่ไม่ใช่เราทำงานอย่างเดียวเราก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับผมเพราะว่าเวลาเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันแย่มากจริง
อ่า อืม เออมันต้องมีการแบบขอแบบเว้นระยะงานมีงานแบบช่วงให้เราพักอย่างนี้ด้วยไหมครับแบบว่าให้เราได้แบบ reboot ตัวเองอะไรเงี้ย
ก็จริงๆช่วงนี้ก็พอได้พักบ้างครับหลังจากที่คอนเสิร์ตจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอมี
อ่า
gap นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยไปต่ออีกแล้ว <laughs>
<laughs> ก็
สรุปได้พักป่าวะ
ก็ <laughs> ก็พักแหละนิดนึงพักเครื่อง
ได้พักนิดนึงได้พักนิดนึงได้พักนิดนึง
แต่มันต้องมีบำรุงหรือต้องมีคุณหมอเป็นแบบว่าเป็น consult เราส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โชคดีด้วยว่ามีญาติเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยครับพอเรามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้เลย
อ่า ก็สายตรงถามเลย
ใช่ใช่ครับ ผอมลงครับผอมลงผอมลงตั้งแต่โควิดเลยครับ น่าจะประมาณ 2-3 โลครับ
มันมีอาการลองโควิดอะไรไหมลูกหลังจากหาย
ของผมโชคดีที่อาการผมไม่ค่อยหนัก
อืม
คืออาการตอนที่ติดโควิดเนี่ยอาการเราแทบจะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แค่เจ็บคอนิดหน่อยครับก็เลยพอหลังจากโควิดก็เลยไม่ได้มีอาการอะไร
อืม อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเนอะที่เห็นเราทำงานเยอะ
ใช่ครับตอนนี้ก็แข็งแรงดีครับ
ๆอ่าโอเคขอบคุณครับลูกอินเสิร์ตลูก
ขอบคุณครับ